สวัสดีค่ะ เที่ยวบางวันวันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เพราะว่ามันติดช่วงโควิดพอดี กลับบ้านมานะคะ ฝนตก นี่เลยค่ะ ช่วยพ่อปลูกมันค่ะ มีประโยชน์กว่าเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ขั้นตอนมันเป็นยังไงมั่ง ขั้นตอนแรกก็คือตัดต้นมันให้เป็นท่อนๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเสียบตามร่องที่เราเอ่อเตรียมไว้ คนตัดก็ตัดไปเรื่อยๆอะค่ะ ส่วนคนที่จะปลูกก็คือมาเก็บใส่ถัง แล้วก็ไปปลูกตามร่องที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราจะมาปลูกมันกันนะคะ เนี่ยค่ะ ท่อนมันที่เราตัดแล้ว มันจะมีหน่อเล็กๆนะคะ เนี่ยมองจากตรงด้านบนได้เลย ให้เอาด้านนี้ขึ้นนะคะ เนี่ยเสียบอย่างนี้ เพราะว่าถ้าไปเสียบด้านนี้ลงไปเนี่ย ตามมันจะลงข้างล่าง มันจะไม่เกิด นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเราก็เสียบลงไปในดินเลยค่ะ กะระยะเอาให้ตามความเหมาะสมนะคะ ไม่ยากค่ะ ก็คือเสียบตามสายยางที่เราขึงไว้เลย อันนี้เราทำเป็นแบบน้ำหยดนะคะ ไม่ต้องพึ่งฝน แต่ถ้ามีฝนมันก็ดี เราจะได้ไม่ต้องเปิดน้ำเปลืองน้ำเปล่าๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็คือทำขั้นตามขั้นตอนนี้จนเสร็จ แล้วเราก็เปิดน้ำได้เลย แล้วก็เป็นอันสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้ายังไงมีคลิปหน้าที่น่าสนใจ เดี๋ยวลงมาเอามาลงให้ดูนะคะ ถ้ายังไงฝากติดตามห้องเที่ยวบางวันด้วยนะ